สวัสดีครับ เราอยู่กันที่ เวอร์ซุส Bosch Car Service ครับสำหรับคันนี้ก็จะเป็นตัว Camry ครับ ก็เข้ามาติดตั้งชุดอุปกรณ์แก๊สครับ เป็นในรุ่นของตัว Versus ครับ Versus ตัวเนี้ยก็จะเป็นรุ่น OBD ครับ ซึ่ง OBD ตัวเนี้ยครับสามารถจะเชื่อมเข้าไปในระบบ OBD ของ Toyota Camry นี้ได้ เมื่อ OBD เชื่อมต่อเข้าไปเนี่ยครับก็สามารถดึงสัญญาณข้อมูล OBD ใน Camry เนี่ยครับออกมาใช้งานกับอุปกรณ์แก๊ส ซึ่ง OBD เนี่ยครับเมื่อได้ดึงออกมาใช้งานเนี่ยครับก็จะทำให้การฉีดแก๊สเนี่ยครับแปรผันตามกับภาระโหลด จะทำให้เกิดการประหยัดเชื้อเพลิง ซึ่งหลายยี่ห้อครับการต่อ OBD เนี่ยครับบางยี่ห้อ อาจต้องมีกล่องพ่วงเข้ามาครับจากรถมาที่กล่องพ่วง จากกล่องพ่วงครับถึงจะไปที่กล่องควบคุมตัวนี้ ซึ่งถ้าหากรถอุปกรณ์แก๊สที่มีกล่องพ่วงเนี่ยครับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ สัญญาณเนี่ยครับมันจะถูกหน่วง แล้วก็มันจะมีการสูญเสีย ข้อมูลที่กล่องพ่วงเนี่ยครับทำให้ประสิทธิภาพของ OBD เนี่ยครับนำมาใช้งานที่กล่องควบคุมหลักเนี่ยประสิทธิภาพจะลดลง แต่ในส่วนของ Versus ตัวนี้ไม่ต้องใช้กล่องพ่วงครับสามารถจะดึงข้อมูล OBD เข้ามาที่กล่องควบคุม Versus ได้เลยครับในส่วนของ Versus เนี่ยครับ จะมีอยู่ 2 รุ่นก็คือรุ่นที่เป็นรุ่น OBD ครับ ก็คือที่จะใช้ใน Camry รุ่นนี้ แล้วก็รุ่นที่ไม่ใช่ OBD ครับก็จะมีอยู่ 2 รุ่น ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทำไม Versus เนี่ยครับถึงทนทานวิ่งกันเป็นล้านกิโลกล่องไม่พังครับเรามาดูภายนอกกันก่อนครับ ภายนอกของ Versus เนี่ยครับ อุปกรณ์เนี่ยครับตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นอลูมิเนียมแต่ว่าเป็น heat sink heat sink พวกเนี้ยครับ มันจะระบายความร้อนได้ดี ก็คือความร้อนเนี่ยครับมันจะถูกถ่ายทอดผ่าน heat sink ออกไปสู่ภายนอก ซึ่งถ้าเกิดพวกที่เป็นกล่องพลาสติกเนี่ยครับ ความร้อนเนี่ยครับมันจะไม่ได้ระบายได้อย่างรวดเร็ว อันนี้ก็เป็นข้อดีในส่วนของอุปกรณ์ด้านใน ครับอุปกรณ์ด้านในของ Versus เนี่ยครับ จะผ่านมาตรฐาน RoHS ครับซึ่งมาตรฐาน RoHS เนี่ยครับเป็นมาตรฐานที่ใช้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง อุปกรณ์พวกนี้ครับของ Versus เนี่ยก็จะมีความทนทานสูงที่สำคัญ เราจะเห็นว่ามันมีสีเหลืองๆพวกนี้ครับ เขาจะพ่นมาเพื่อป้องกันความชื้นในแผ่นแผงวงจร อันนี้ก็เป็น ข้อปลีกย่อยเล็กๆ น้อยๆที่ Versus เขาใส่มาให้เพื่อให้อุปกรณ์ของเขาครับมีความทนทาน นอกจาก พวกชิปอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้จะมีความทนทานตามมาตรฐาน RoHS แล้ว การป้องกันซีลครับจะเห็นว่ามีน้ำยาเคลือบ การระบายความร้อน มี heat sink ที่ประกบอยู่ครับ เหตุผลเนี่ยครับทำให้ Versus เป็นกล่องควบคุมที่ มีความทนทานสูงครับ <coughs> แล้วก็ถ้าหากเทคโนโลยี OBD ของ Versus ไม่ต้องใช้กล่องพ่วงครับไม่มีการสูญเสียข้อมูลของสัญญาณครับข้อมูลมาเต็มๆครับและที่สำคัญมีฟังก์ชันที่ปรับจูนอัตโนมัติให้ด้วยครับซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ ที่ถือว่ายอดเยี่ยมที่สุดครับณเวลานี้ในส่วนของ Versus ครับเมื่อเทียบกับ OBD กับที่ไม่ใช่ OBD ครับ ในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆ เดี๋ยวเรามาดูกัน ครับ Versus ให้ท่อยางมาครับ ครับท่อยางครับ ท่อยางพวกนี้ครับบางครั้งเนี่ยครับถ้าเกิด ชุดอุปกรณ์ที่ให้ท่อยางมาเนี่ยครับจะป้องกันปัญหาท่อยางปลอมท่อยางพลาสติก ท่อยางที่ไม่ผ่านมาตรฐานซึ่งพอใช้ไปสักปี2ปีเนี่ยครับมันจะเกิดการกรอบแตกครับอันนี้ Versus ให้มาเลยครับป้องกันปัญหาที่จะเกิดกับท่อยางของลูกค้าที่ติดตั้งไปครับ ในส่วนของหัวฉีดครับหัวฉีดก็จะเป็นของ Vortex ครับให้มาครับ Vortex ครับเป็นตัว3โอห์ม ครับ หัวฉีดนี้มีความทนทานสูงครับแล้วก็มีความเสถียร ในส่วนของกิ๊บรัดครับ Versus ก็ให้มาด้วยเขียนว่าเป็นกิ๊บรัดสเตนเลส ครับ ให้มาไม่เป็นสนิมครับกิ๊บรัดสเตนเลส ในส่วนของหม้อต้ม ครับให้ AT09 Alaska มา ครับหม้อต้มก็จะเป็นของโทมาเซโตอิตาลีครับโทมาเซโตก็คือผู้ผลิตอุปกรณ์แก๊สรายใหญ่ ครับของอิตาลีเลยครับโทมาเซโตนี่เป็นที่นิยมใช้กันทั่วโลกเลยครับในส่วนของหม้อต้มก็ให้ความเสถียร ที่สูงครับนะฮะแล้วก็การส่งแรงดันเนี่ยครับมีความต่อเนื่องไม่มีการกระตุกกระชากของแรงดันครับโทมัสโตเลยได้รับการยอมรับมากครับ ในส่วนของ ชุดสายไฟของ Versus เนี่ยครับจะแตกต่างจาก หลายหลายยี่ห้อจะเห็นว่ามี2ปลั๊ก ครับ2ปลั๊กเนี่ยก็จะแยกจากกันครับ ครับแยกออกกันมาเลยครับ ในส่วนของปลั๊กตัวนี้จะเป็นในส่วนของระบบหัวฉีดครับหัวฉีดก็คือเส้นนี้เนี่ยจะไปตัดสัญญาณของหัวฉีดน้ำมัน ตัวนี้ก็จะไปต่อเข้ากับ หัวฉีดของ หัวฉีดแก๊สครับแยกออกมาจากกันต่างหากโดยสิ้นเชิงเลยครับจะไม่ปะปนกัน ในส่วนของชุดอุปกรณ์พวกนี้ก็จะเป็นพวก map sensor ครับที่แยกออกมาแต่เดี๋ยวผมให้ดูที่ พิเศษก็คือ ความพิเศษของ Versus เนี่ยครับ ในระบบสื่อสารของรถยนต์จะมีสัญญาณการสื่อสารหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็น K-Line หรือว่า K-Low K-Line Link ครับ หรือจะเป็น ISO ในส่วนของ Versus เนี่ยครับให้ระบบการสื่อสารที่สามารถเชื่อมต่อเข้ากับรถได้แทบจะทุกรุ่น ที่มีในไทยครับเพราะว่าสามารถที่จะเชื่อมต่อได้ทั้ง K-Line OBD CAN Low CAN Line CAN Low CAN High ISO ครับก็คือครอบคลุมทุกตัวที่อยู่ในเมืองไทยอยู่แล้ว ที่สำคัญไม่ต้องใช้กล่องพ่วง ครับไม่ต้องใช้กล่องพ่วงก็จะไม่มีการสูญเสียของสัญญาณครับสัญญาณมาเต็มๆในส่วนของชุดอุปกรณ์สายไฟจะเห็นว่า แต่ละเส้นที่ Versus ให้มาจะแยกต่างหากเลยครับ ของใครของมัน นอกจากสายไฟที่อยู่ด้านในแล้ว ยังมีปลอกหุ้มฉนวนกันความร้อนมาให้ ครับในแต่ละเส้น ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปใส่ปลอกหุ้มอีกก็ได้ หรือจะใส่ก็ได้ แล้วแต่ความต้องการของผู้ติดตั้งหรือผู้ใช้รถ ครับแต่ว่ามาตรฐานความปลอดภัยที่ให้มาเนี่ยครับมาครบเลย จะใส่เพิ่มเติมเข้าไปอีกก็ได้ หรือไม่ใส่เพิ่มเติมก็ได้ เพราะว่าเป็นมาตรฐานสากลอยู่แล้ว ครับสำหรับ Versus ก็จะมีโปรแกรมอยู่3ฟังก์ชันครับ ก็คือเวอร์ชันที่1ครับเวอร์ชันที่ 2 แล้วก็เวอร์ชันที่ 3 ตัวนี้ที่เราใช้เนี่ยครับเป็นรุ่น OBD ก็จะเป็นเวอร์ชันที่ 3 ครับ ส่วนประกอบในการตั้งค่าเนี่ยครับ Versus เนี่ยครับก็จะเลือกได้ว่าเราจะใช้เป็นตัว LPG หรือว่า CNG ครับแต่ว่าคันนี้ได้ติดตั้งเป็น LPG ครับแล้วก็ รอบเครื่องเนี่ยครับก็จะอยู่ที่ 1,500 รอบในการตัดเข้าระบบแก๊ส ในส่วนของอุณหภูมิครับตัวนี้ก็สามารถจะเลือกได้ครับว่าให้เลือกที่กี่องศาครับอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับผู้ใช้หรือว่าผู้ติดตั้ง ส่วนการหน่วงการจ่ายแก๊สเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นค่าที่ใช้ในการเปิดจังหวะตัดเข้าระบบแก๊สจากน้ำมันเข้าระบบแก๊สแล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นค่าแรงดันครับถ้าหากเซ็นเซอร์จับได้ต่ำกว่า 75 kPa ก็จะตัดเข้าระบบน้ำมัน ในส่วนของหัวฉีดของ Versus เนี่ยครับเรามาดูโอ้โหเยอะมากครับก็คือหัวฉีดของ Versus เนี่ยครับเราสามารถที่จะใช้หัวฉีดรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็ได้ครับบางทีเนี่ยครับหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเราเลือกหัวฉีดเนี่ยครับเลือก ตัวไหนก็ได้ แล้วก็ใช้ไม่ต้องให้ตรงกับ ค่าหัวฉีดที่เราใช้อยู่ด้านหน้ารถนะครับหัวค่าพวกนี้ครับ ไม่ได้ว่า จะตั้งขึ้นมาลอยๆได้ครับ Versus ต้องได้รับหัวฉีด อย่างเช่น ถ้าเกิดเป็นหัวฉีด Hana 3 โอห์ม Versus ต้องได้รับหัวฉีดของ Hana 3 โอห์มมาตรวจวัดค่า ถึงจะได้ค่าที่มาระบุในโปรแกรมเพื่อให้จังหวะการสั่งฉีดจ่ายแก๊ส เป็นไปตามที่ผู้ผลิตหัวฉีด กำหนดไว้ อย่างเช่นหัวฉีด Magic Jet ก็เหมือนกัน เราไม่สามารถจะใช้หัวฉีด Hana หรือว่า Hana 1.3 โอห์มแต่ว่าเรามาตั้งค่าหัวฉีด Magic Jet เนี่ยไม่ได้ อาจจะได้ถ้าเกิดเราไม่มีฟังก์ชัน ที่จะไปเลือกค่า แต่ถ้าเกิดมีค่าให้เลือกเนี่ยครับควรที่จะเลือกให้ตรง เพราะว่าการได้มาซึ่งค่าตัวเลขที่มาระบุ คำสั่งการฉีดแก๊สเนี่ยครับมันต้องมีหัวฉีดจริงๆ มาทำการวัดค่าแล้วก็ใส่ค่าไปในโปรแกรม ในส่วนของการวอร์มหัวฉีด อันนี้ก็คืออาจจะวอร์มหรือไม่วอร์มก็ได้ครับขึ้นอยู่กับผู้ใช้งาน ในส่วนของด้านข้างก็จะเป็นการกำหนดค่าพิเศษในรถที่ มีปัญหาเครื่องยนต์ก็จะมีฟังก์ชันที่สามารถเข้าไปลดปัญหากวนจากเครื่องยนต์ได้ ในส่วนของถัดมาก็จะเป็นจอแสดงผลครับตัวนี้ก็จะ บอกค่า ที่สำคัญหลักๆในการดูค่าการทดสอบแก๊สครับ มาที่จูนอัตโนมัติ อันนี้คือช่างได้จูนไปแล้วครับ จูนอัตโนมัติเนี่ยครับ เราจะเห็นว่าถ้าเกิด ทำการจูนเนี่ยครับ ค่าตรงเนี้ย ครับ ไม่ควรที่จะเกิน 1.2 แล้วก็ไม่ควรจะต่ำกว่า 0.8 บวกลบได้ 0.2 ครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้ครับคือค่าของซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการแก้ไข การยกของหัวฉีด ถ้าหากหัวฉีดเรา กำหนดค่าขนาดของหัวฉีดได้เหมาะสมเนี่ยครับ ค่าที่ จูนอัตโนมัติเนี่ยครับจะไม่เกิน 1.2 อย่างแน่นอนครับ แล้วก็ที่สำคัญค่าแรงดันเนี่ยครับก็จะมีผลต่อค่าการจูนอัตโนมัติ ก็คือค่าการชดเชยการฉีดของระบบแก๊ส ค่าแรงดันเนี่ยครับควรที่จะอยู่ประมาณ 120 ครับใน อุปกรณ์แก๊ส standard ครับ แต่ถ้าเกิดมีกรณีพิเศษ อันนั้นขึ้นอยู่กับช่างและก็ผู้ติดตั้งครับที่จะใช้ในการแก้ปัญหา แต่ว่าถ้าเกิดเป็นค่า standard เนี่ยก็คือ 120 kPa ครับมาจากโรงงานผู้ผลิตหม้อต้ม ในส่วนของการทำแผนที่อันนี้ครับที่หลายคนอาจจะไม่เข้าใจ การทำแผนที่ของ Versus เนี่ยครับก็คือการเก็บข้อมูล อย่างเช่นจุดสีแดงนะครับ เป็นการสั่งฉีดของระบบน้ำมัน โปรแกรมเนี่ยจะทำการเก็บค่าแต่ละช่วงเวลาแล้วก็รอบมาเก็บไว้ แล้วก็เมื่อเราใช้แก๊สโปรแกรมก็จะเก็บค่าของแก๊สเนี่ยครับแต่ละรอบช่วงเวลาเนี่ยมาเก็บไว้ พอเก็บไว้จนเต็มนะจนเต็ม ถ้าหากรถมีสภาพเครื่องยนต์ปกติ เราสามารถที่จะคำนวณการแก้ไข แล้วก็โปรแกรมจะปรับค่าการสั่งฉีดแก๊สให้ได้เหมาะสมที่สุด เพราะว่าโปรแกรมได้เก็บค่าของน้ำมันแก๊สไว้แล้ว แต่ถ้าหากเราต้องการเป็นแบบ auto อัตโนมัติ Versus ตัวนี้ ก็จะทำการปรับแต่งค่าให้อัตโนมัติเลย ก็จะทำให้การฉีดจ่ายแก๊สเนี่ยครับเสถียรที่สุด ครับเพราะว่ามันมีการปรับแต่งอย่างต่อเนื่องครับ อันนี้ก็เป็นจุดแข็งของ Versus เลยครับเป็นจุดแข็งมากๆครับในเรื่องของโปรแกรม ในส่วนของการแก้ไข ถ้าเกิดการแก้ไขเนี่ยครับของ Versus เนี่ยครับจะมีอยู่ 2 ตัวก็คือการแก้ไขแบบเชิงเส้น แล้วก็การแก้ไขในแบบตาราง K-map จะเห็นว่าไม่เหมือนกันนะครับ การแก้ไขในแบบเชิงเส้นเนี่ยครับ จะเป็นการแก้ไขแบบ กึ่งหยาบฮะไม่ได้หยาบซะทีเดียวครับเป็นแบบ เกือบละเอียด แต่ว่าถ้าหากเราต้องการที่ละเอียดเพิ่มขึ้นอย่างเช่นถ้าเกิดสมมุติ ผู้จูนเนี่ยครับจูนให้กับรถที่เป็นรถแข่งที่ลงสนามเนี่ยครับนักแข่งเขาจะรู้เลยครับว่าแต่ละช่วงของการฉีดแก๊สเนี่ยครับ ตรงไหนบ้างที่มีอาการไม่ราบรื่นนะฮะหรือว่ามีอาการสะดุด ซึ่งนักแข่งเนี่ยเขาจะรู้รถของเขา เราก็จะมาทำการแก้ไขตรงแผนที่นี้ครับในตาราง K-map เพื่อให้จุดที่สั่งฉีดแก๊สเนี่ยครับละเอียดยิ่งขึ้นครับอันนี้ก็เป็นจุดแข็ง ของ Versus เช่นกันครับ นอกจากที่จะเป็นในส่วนของระบบอัจฉริยะในการแก้ไขค่าตามค่าเวลาแล้วก็ยังมีการจูนครับ ซึ่งให้มา 2 แบบเลย ทั้งแบบเส้นและก็แบบ K-map อันนี้ก็คือเป็นจุดแข็งของ Versus ครับ เป็นความฉลาดของโปรแกรม ครับ ในส่วนของเซ็นเซอร์ครับ อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าของอุปกรณ์ครับ อันนี้เป็นระบบ OBD ครับ OBD คุณลูกค้าจะเห็นว่าของ Versus เนี่ยครับ ไม่จำเป็นต้องใช้กล่องพ่วง อุปกรณ์เนี่ยครับ สามารถที่จะดึงสัญญาณ OBD จากรถมาเข้าที่กล่องแก๊สได้โดยตรง เพราะเมื่อการดึงสัญญาณเข้ามาโดยตรงเนี่ยครับ จะไม่เกิดการสูญเสียของสัญญาณ ก็จะได้ค่า OBD ที่เที่ยงตรงและแม่นยำ ก็จะทำให้การปรับแต่งการฉีดแก๊สณเวลานั้นถูกต้อง และก็ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงในเรื่องของการสั่งฉีดแก๊สได้ดีครับ อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยี OBD ของ Versus ครับ สามารถที่จะตั้งค่าได้เกือบทั้งหมดที่มีในไทยครับ จะเห็นว่ามีทั้ง OBD CAN ISO 14230 ครับ อันนี้ก็เกือบจะได้ครบกับทุกรุ่นที่ใช้ในเมืองไทย ในส่วนของปัญหาอื่น อันนี้เป็นข้อผิดพลาดก็คือถ้าเกิดกล่องควบคุมแก๊สจับค่าความผิดปกติได้ ปัญหาความผิดปกติก็จะถูกเก็บไว้ในกล่องควบคุมครับ ก็จะให้ผู้ที่ทำการตรวจสอบความผิดปกติของรถเนี่ยครับ สามารถที่จะดูได้ว่าเกิดจากอะไรครับผม